ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แน่ ก็เตี๋ยวหมูสูตรโบราณกาแฟนี่ร้านอยู่เป็นแบบนี้ กับแสงวันนี้ใช้มือถือถ่ายหมี่แห้งสูตรโบราณ กล้องไม่โฟเลย
บอกว่าไม่ยกยกเลยดีกว่ายกเลี้ยง
เราไม่ผักผักถ้าผักมันจะหน้าตาแบบ อร่อยอร่อย ชิมสักนิดหนึ่ง
อร่อยนะลูก
รสชาติใส่ไก่และหมู ข้าวต้มมัดขายยังไงครับอ๋อขนมหวานร้านนี้ นี่น่ากินทุกอัน อันนี้เป็นกาแฟส้มนะ แล้วก็อันนี้เป็น ครัวซองรสไข่เค็ม รักธรรมชาติ นี่ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยของเรา เขาไม่ได้นี่นะแมงทับแมงทองนี่ อันนี้มันน่าจะสว่างไปนะ เพราะว่าเรา ตำเห็ดทอด ขอบคุณมากนะครับ
ว่าไอ้ไส้มัน คนนิยมกินนะ ไส้นั้นหมด
อือหือ
แต่หมูย่างเนี่ยเขา
อือหือ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูก
อ่ะสวัสดีนะเจ้าผมท่านชายแต่จะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะ ผมกำลังเตรียมตัวเตรียมอะไรอุปกรณ์เพราะว่าพรุ่งนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากบ้านเป็นครั้งแรกตบมือ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ คือเราจะไปเที่ยวไร่เพื่อนแม่ของเรานะจ๊ะ แล้วก็ เราไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายเดือน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราออกจากบ้านเลยจ้านะจ๊ะอย่าลืม นะถ้าไม่มีธุระอะไรให้กักตัวอยู่ที่บ้านถ้ามีธุระจำเป็นต้องไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสปิดปากล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า เพราะหลังจากเราไปข้างนอกมาแล้วกลับบ้านมาอาบน้ำอาบท่าให้ร่างกายเราสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของอยู่เตรียมพวกชาร์จแบตกล้องเตรียมอะไรเงี้ยว่าพรุ่งนี้เราจะไปไล่ เพื่อนแม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตบมือดังๆเลยเพราะเราเพิ่งเราได้ออกบ้านเป็นครั้งแรกในประวัติการและประวัติศาสตร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะ ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวเราจะขึ้นนี่เลยคำขวัญสุพรรณบุรีด้วยอ่า ไปไปเจอที่สุพรรณบุรี ตบมือออกจากบ้านครั้งแรกตบมือเลยอยู่บ้านมานานจนเมื่อยแล้วบ๊ายบายจ้า ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณกาแฟนี่ร้านอยู่เป็นแบบนี้ ปรับแสงวันนี้ใช้มือถือถ่ายนะ อยู่ตรงนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตามนี้ นี่เห็นไหมเขาทำแห้ง แห้งแบบสูตรโบราณเลย
บอกว่าไม่มีผักเลยดีกว่ายกเรื่อง
เราไม่ผักไม่ผักถ้าผักมันจะหน้าตาแบบนี้ หมูแห้ง สูตรโบราณ กล้องไม่โฟเลย ต้องบีบมะนาวหน่อย ใส่ไก่และหมู อืม
เลือดเลือดมีเลือดอะไรเลือดไก่
อร่อยนะ หวานหวานดี แต่เขาใส่ไก่ใส่หมูไง
มา
ชิมดิ
มันเยอะไปนะลูก
มองไปมองมาจะหาเพื่อนแบ่งที่ไหนวะ
ก็ชิมเธออิ่มแล้ว ชิมน้ำดู
แบ่งกับแม่ พี่นันเล่าเรื่องกระรอกกินมะม่วงเปรี้ยว
เยอะไปไหม อร่อย
อืมต้มยำก็อร่อย
อ่ะแบ่งไป
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วพอแล้ว
แขนน่ารัก
เอาเลือดไปอ่ะ
พอแล้วชิ้นเดียวพอชิ้นเดียว
ไม่ได้บอกว่ามา
อิ่มอิ่ม โอ้ต้มยำก็อร่อยเมื่อกี้แห้งก็อร่อย
พอดีพี่เต็มอ่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอียดเบียดเสียดกันใช่ไหม
แต่ถ้าถ้าปั่นแล้วกิน
เราจะมาต่อขนมครก
ถ้าปันกินใช่ไหม
ต้องแบ่งกัน ถ้าไม่แบ่งกันกิน
ขนมครกน่ากินน่ากิน
มันเกิน
ต่อเลย ขนมครกไส้ผัก อืมขนมครกอร่อย
น่าอยากกินแบบผัก
อืม
ไม่เอาเลยไม่
ขนมครกอร่อย
อ๋อเอาเอาสิ
เอาดิตักเลย
ข้าวต้มมัดขายยังไงครับ
สามมัดยี่สิบจ้ะ
เอายี่สิบบาทครับ นี่ร้านนี้ข้าวต้มมัดรับคนละครึ่งด้วย เดี๋ยวรู้มีอะไรไหมโอ้อันนี้โอ้ดอกไม้ แล้วดอกไม้เหรอครับ
ดอกจำปี สิบบาท
สิบบาทดอกจำปีด้วยครับ ดอกจำปีไปไหว้พระ ครับ ร้านขนมครกร้านนี้สุดยอดสุดยอด ดูทุกร้านได้เลย เพราะตรงนี้เขาเป็นผลผลิตจากชาวบ้านที่ชาวบ้านเขานำมาขาย นี่เสร็จไปแล้วหน่อมงหน่อไม้ จะไปทำเมนูนี่ผักกระเฉดสิบบาทนะ ถูกมาก มีถั่วมีถั่วมีขนมนมเนย สนใจของกินเยอะแยะ รู้ตะไคร้ตะไคร้ก็ดี โอ้ข้าวเกรียบว่าว ปลาสลิดก็โอ ทุกอย่างเลยโอหมดเลยฮะชีวิต โอ้ยนี่ขนม ขนมน่ากินน่ากิน เขาเป็นของจากชาวบ้านชาวบ้านมาขายอะไรเงี้ย จะมีผักกำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ ที่นี้เลย อ๋อนี่คือปลาร้าปลากระดี นะฮะไก่พงไก่ปิ้ง ร้านนี้ นี่เป็นของแห้งน้ำปงน้ำปลา
ตอนนี้นะจ๊ะเราได้มาถึงร้านครัวซองที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้านนี้เขาจะมีความเด่นเรื่องครัวซองและกาแฟ
นี่นะฮะ เราอยู่ร้านนี้นี่ ปรับแสงนิดนึง อ่าแสงกำลังแจ่มเห็นไหม บรรยากาศร้านดีมากเป็นร้านกาแฟแบบนั่งชิล เขาบอกว่าครัวซองอร่อยมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะ ว่ามีอะไรให้น่ารับประทานบ้างแต่ ส่วนมากจะเป็นกาแฟครัวซอง ทางที่จะไปสุพรรณบุรีตรงนี้อยู่ไหนไม่รู้ ไป search อินเทอร์เน็ตดูได้จ้า เข้าไปในร้านกัน ขนมหวานร้านนี้ นี่น่ากินทุกอัน นะ น่ากินทุกอันเลย
โอ้ถ่ายรูปแล้วสวยมาก
สวย แต่ที่นี่เขาเด่นครัวซองครัวซองข้างล่าง
คือ ผักขมแฮม
ของทางร้านนี้
ที่นั่งน่าจะอยู่ข้างในตรงนี้กับข้างนอก
อันนี้เป็นกาแฟส้มนะ แล้วก็อันนี้เป็น ครัวซองรสไข่เค็ม
อ้าวไข่เค็มมาดิใช่
เนี่ยคือไข่เค็มเหรอ ครัวซองไส้ไข่เค็ม ไข่เค็มเยิ้มๆนะนี่แบ่งมา อืม ตัวครัวซองนี่นิ่มๆรสชาติไข่เค็มชัดเจน อร่อย กินทุกร้านวันนี้ เราเพิ่งได้ออกจากบ้าน ครับ เราแวะทุกร้านวันนี้ เพราะว่าเราเพิ่งออกจากบ้านไปวันแรก นะ ต้องบอกอีกทีว่า อย่าลืมใส่แมสปิดปากนี้ใส่แมสนะ ใส่แมสแล้วก็ถอดที่ครัวซองเมื่อกี้ บ๊ายบายจ้ะ แล้วก็มีลูกพีชข้างบน
ลูกพีชเหรอ อืม
รสชาติแนวชาเปรี้ยวๆ
อืม
ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสวนสักนิด
ถ้าสีธรรมชาติน่ะขึ้นในแปลงเป็นเหมือนวัชพืชน่ะมันจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ สวยนะครับปากกากอง
ใช่ใช่ผักกาดกอง แล้วก็มีสีม่วงแต่สีม่วงไม่ ไม่กล้าเอามากลัวมันตาย ค่ะนี่กระดุมทอง
เขาก็ดุมทอง นี่ อยากให้โค้ดผักกากอง
แล้วก็ดอกสีม่วงเล็กๆนี่โสมไทยนะลูก
อ๋อโสมไทย ธรรมชาติ นี่ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยของเรา ตอนนี้เรามาสวนเพื่อนแม่นะ เราก็มาชิวๆเพิ่งออกจากบ้านเป็นวันแรกเลย หุย ว้าว น่ารักมาก ไร่ส่วนตัวนะ คือเป็นไร่ส่วนตัวแบบเออ เพื่อนแม่เขาปลูกไร่เราก็เลยมาเที่ยวอะไรเงี้ย นะแล้วก็เลยมาทำคลิป เล็กน้อยๆคือเราก็เดินชมสวนเนี่ยมีบ่อน้ำ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเสียงเบาหน่อยนะแน่น พี่แว่นหนูอยากให้ดูนี่
โหหาดูยากเลยครับ
ซึ่งมันหาดูยากมาก
แมงทับแมงทองเดี๋ยว
แล้วหนูไม่หนึ่งตัว อันนั้นผสมพันธุ์กันสองตัวกับหนึ่งตัว
อืมหายากเลย
ซึ่ง ไม่เคยเจอเลยอ่ะน้าตุ่มเจอแล้วน้าตุ่มแบบ
ครับ
อันนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นคูณชมพู เขาจะกินคูณได้
นี่นะฮะนี่คือต้นมะนาว เดี๋ยวเราจะไปซูมลูกมะนาวให้ดูว่าลูกมะนาวนี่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  ลูกมะนาวใหญ่มาก คือ เนี่ยเห็นไหมมะนาว ถ้าอยู่กรุงเทพก็ลูกหลายบาทนะแต่เนี่ย ป้าเขาบอกเก็บได้นี่โหมะนาวยักษ์ โคตรโคตรยักษ์อ่ะ นี่ ดูมะนาวจ้า นี่เห็นไหม หลังจากที่เราไม่ได้ออกจากบ้านมานานเราก็ขอมาชมสวนป้าเขานี่เราก็เหนื่อยแล้ว แต่ถูกใจมะนาวมะนาวเนี่ย ถ้าเป็นมะนาวลูกใหญ่เงี้ยเอาไปทำน้ำมะนาวทำก๋วยเตี๋ยวทำต้มยงต้มยำได้หมดนะตอนนี้เหงื่อมาแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูมะนาวอีกรอบหนึ่ง มะนาวเนี่ยโคตรโคตรใหญ่มาก มะนาว เนี่ย มะนาวที่บ้านนี่เล็กเล็กมะนาวที่นี่ใหญ่มาก ลูกหนึ่งก็โคตรเปรี้ยวเลยถ้ากินสดๆก็ได้
คือแว่นผัก
ไอเขาเรียกผักอะไรอะ
อันนี้แค่ต้นเดียวนะ
กินกับส้มตำเดี๋ยวมา
ต้นอื่นมันก็
ขยง
เออผักขะแยง
อ๋อผักขยง
แต่ว่าเม็ดเยอะ
เม็ดเยอะไม่เป็นไร
อืม
ฟ้าร้องหอมผักขะแยง
ผักขยง
อะไรฟ้าแจ้งอะไรวะ
เอาวางก็ได้ลูกหนูจะได้ถือกล้อง
โอ้โห
เอาได้อีกค่ะลองลองบีบนิ่มๆก็เอาได้แล้วค่ะ
นี่
นี่ยังแข็งอยู่
แล้วแม่เอาไปทำอะไรเนี่ยพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันน้ำไม่ค่อยออกค่ะ
เอาไปทำนี่ฮะแม่ ต้มยำมาม่า
ใช่
เออใช่
มอง
ซดให้แบบขึ้นจมูก
เดี๋ยวกลับไปหนูจะไปทำน้ำมะนาวกิน หนูจะปั่นเลย
ใช่
ถ้าถ้าแข็งแล้วเราบีบน้ำแล้วมันจะโดนผิวขมเปล่าๆ
หมดแล้วตุ่ม
อ่า
น้องแน่นน้องแน่นยกมา
เราอยู่กันที่ร้านน้องไข่มุกส้มตำใครมาไม่ถูกโทรได้เดี๋ยวให้ดูเมนูเมนูหลากหลาย หลากหลายราคาก็ไม่แพงมาก มีแต่เราสั่งไปหลายอย่างแล้วเห็นไหมมีลงมีลูกน่ารับประทานมาก สุพรรณสุพรรณขอบคุณครับ พี่สุดา
นี่มันก็โดนถีบ
น้องมีน้ำจิ้มแบบแจ่วไหม
นั่นนะเซ
ค่ะ
อันเนี้ยยาวๆเนี่ย
ไส้อ่อนทอดกระเทียม
หอมนะ
เดียวหมดไหม ของหนู
พอเดียวพอ
ไม่ห่อเดียวคนเดียวพอไหม
พอพอ
เอานี่ไปทำตาม
กรอบมากเลยไส้
อยากกินมาก
จิ้มอร่อย
ข้าวเหนียวราดน้ำราดข้างนอก
น้ำราดเลย
ไม่ผิดหวังเวลานี้
น้ำต้องฉ่ำๆ
แจ่วสุดยอดแล้ว
มีกุ้ง
ทำน้ำจิ้มแจ่วอร่อยอ่ะทำอย่างอื่นก็ต้องอร่อย
แสดงว่าไอ้ไส้มันนะ คนนิยมกินนะ ไส้นั้นหมดก่อน
แต่หมูย่างเนี่ยเขาก็อร่อยนะพี่
เลยล้างเนี่ยกินไปเก็บไปมันจะได้มีแรงกินต่อ
ไม่เกะกะเคลียร์
กุ้งเขาลวกกำลังพอดีเลย
เอาไม่ได้เลย
ผักจานมีหมดแล้ว
กำลังเลมอง
นี่ถ้าเรามารถตู้นี่ต้องสอง
เรา คอหมูย่าง เขาบอกน้ำจิ้มแจ่วเด็ดมาก
เปรี้ยวไหม อร่อย
อร่อยครับ
แจ่วจริง
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดกำลังพอดีครับอร่อยมาก
ที่นี่อร่อย
ชื่นใจว่าได้กินน้ำเย็น
อร่อยชิบหาย อร่อยชิบหายไปไหนน้ำจิ้มแจ่วอร่อยใช่ไหมลูก
อร่อยมากครับ
กินผักด้วยอร่อย
ข้าวเหนียวอีกไหม
อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง NANeat and travel แล้วอย่าลืมฝากไปกดแฟนเพจท่านชายแต่ด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมข้อสำคัญแฟนเพจบุญมีวัดช็อป ใครต้องการสิ่งคงสินค้ามือสองนาฬิกามือสองที่ดงที่ดินไปดูได้เพราะว่ากูต้องขายของถ้ากูไม่ขายของกูจะเอาอะไรกินจ้า